ล่าสุดให้ 97 เฮลั่นหมู่บ้าน งวดนี้ไม่ผิดหวัง ปู่จับให้ 2 ชุดเน้นๆ งวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สำหรับช่วงเช้าของวันพุธที่ 10 กุมภาพันธ์ 64 เหลือเวลาอีกแค่ประมาณ 6 วันเท่านั้น วันที่ 16 ที่พวกเรารอคอยใกล้เข้ามาทุกทีแล้ว ยังไงเรามาลุ้นกันอีกที ชุดไหนจะเด็ดจะปัง สำหรับชุดนี้ก็เป็นอีกแนวทางที่ในงวดล่าสุดสุดแสนจะปัง เพราะปู่จับให้มีเลข 97 ถึงกับเฮลั่นหมู่บ้าน มาในงวดนี้ก็ไม่ผิดหวัง ปู่จับให้ 2 คู่เน้นๆ ก็จากข่าวคราวล่าสุดสดๆร้อนๆเมื่อวานนี้ ที่มีการเปิดเผยเรื่องราวของเหล่าคนดวงดี ในหมู่บ้านโคกสว่าง หมู่ 7 ตำบลย่านลี อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี ที่ในงวดล่าสุดเขาได้อัญเชิญปู่เลิง ร่างทรงคนดังในพื้นที่ เพื่อมาทำพิธีขอเลขกับปู่ขุนเดช ณ ต้นโพเฮียน ซึ่งถ้าเพื่อนๆจำคลิปในงวดล่าสุดที่ป้าป๊ะได้ลงให้ ก็จะเห็นว่าตัวเลขอีกชุดที่ปู่เลิงจับให้ก็สวยๆชัดๆ 974 แน่นอนค่ะ เมื่อทราบถึงผลการออกรางวัลในงวดล่าสุด เหล่าคนดวงเฮงก็ถึงกับเฮลั่นกันเลยทีเดียว เพราะเลขท้าย 2 ตัวในงวดล่าสุดก็เข้า 97 เต็มๆ เอาละสิเพื่อนๆถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆ เพราะในงวดวันที่ 17 มกราคม 64 ที่ผ่านมา ก็เข้า 3 ตัวท้ายของรางวัลที่ 1 ตรงๆ มาในงวดล่าสุดก็เข้าเลขท้าย 2 ตัวเต็มๆอีก ดังนั้นถ้าจะปังจะแม่นขนาดนี้ เหล่าคนดวงเฮงกลุ่มเดิมและร่างทรงคนเดิมก็ไม่ขอพลาด ที่จะทำพิธีเพื่อขอลุ้นรวยต่อเนื่องอีกงวด แต่จู่ๆในระหว่างที่กำลังทำพิธี ทุกคนก็ได้เหลือบไปเห็นเต่ายักษ์ที่มีลวดลายบนกระดองคล้ายพระสมเด็จ ได้คลานดุ่มๆเพื่อมุ่งหน้าไปหยุดอยู่ที่รถจักรยานยนต์ของปู่เลิง ทำให้ทุกคนที่อยู่ในพิธีถึงกับวิ่งกรูกันเข้าไป เพื่อขอดูเต่ายักษ์ใกล้ๆ พร้อมกับยกมือถือขึ้นมาถ่ายรูปเลขทะเบียนรถ ซึ่งก็สวยๆชัดๆคือ 1 กไก่งองู 1316 และแน่นอนค่ะ ตามตำรารวมเลขทะเบียนรถกไก่งองูก็คือ 12 ดังนั้นอีกชุดที่เขาขอลุ้นรวยกันสวยๆชัดๆ 112 1316 นี่เป็นเพียงแค่ชุดน้ำจิ้มของชุดตัวเลขที่ได้ในระหว่างพิธี ส่วนสำหรับชุดตัวเลขในพิธีในครั้งนี้ที่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการ เพื่อขอลุ้นรวยต่อเนื่อง ก็ประกอบไปด้วยเลขในขันน้ำมนต์ที่ปู่เลิงได้ถามทุกคนที่ไปร่วมพิธีว่า งวดนี้จะเอากี่ตัว 4 ตัวหรือ 5 ตัว ทุกคนก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันว่า เอา 4 ตัวพอปู่เน้นๆไปเลย และแล้วก็ไม่ทำให้พวกเราผิดหวังค่ะ เพราะหลังจากเสร็จสิ้นพิธีหยดน้ำตาเทียน ปู่เลิงก็ได้บอกชัดๆว่า 0574 นอกจากนี้ปู่ยังใจดีจับคู่ให้เน้นๆ คือ 057 และ 40 ยังไงเพื่อนๆก็ลองส่องกันดู ชอบชุดไหนก็จัดไปจ้า นอกจากนี้เลขอีกชุดที่มีการเปิดเผยก็จะเป็นเลขปลายประทัดที่มีการจุดถวายในพิธี ซึ่งถือว่าสร้างความฮือฮาขึ้นไปอีกระดับ เพราะประทัดกล่องเดียวมีเลขปลายประทัดสองหาง แต่เป็นที่น่าเสียดายเพราะอีกชุดมองเห็นเลขไม่ชัด เพราะถูกไฟไหม้ไปบางส่วน ยังไงเพื่อนๆก็ลองส่องกันดู แต่อีกชุดที่เห็นก็สวยๆชัดๆ 20 443 เพื่อนๆชอบชุดไหนก็จัดไปค่ะ ทะเบียนรถ เลขขันน้ำมนต์ เลขปลายประทัด ก็ยังว่าของแบบนี้ก็ไม่แน่ไม่นอน แต่ในท้ายที่สุดปู่เลิงได้ทิ้งประโยคเด็ดว่างวดนี้น่าจะมีเฮอีก สาธุค่ะเพื่อนๆ เป็นยังไงเพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดู ยังไงก็ขอให้สมหวังปังๆ รับวันตรุษจีนและวันแห่งความรักกันนะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊ะด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ